มื่อแถวไม่ติดดาบครับ เมื่อแถวไม่ติดดาบ แถวไม่ติดดาบคำบอกจากจะบอกต่างจากแถวติดดาบครับ แถวกองยศติดดาบจะไปจาก ครับ จะไปจากตรงหน้าระวัง ครับครับหนึ่ง สาม กองเกียรติยศแสดงความเคารพผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค3ตรงหน้าระวังยกอก วันทยาวุธ ครับลมปันลมครับ ทีนี้เรียกอาวุธกลับมาครั้งคืนกลับคืนครับ เรียบให้มันสุดตรงนี้ ตรงนี้ก็ไปบัตรเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วอาวุธกระชูครับชู สอดเข้าไปครับ ปันลมครับ บัตรเหมือนเดิมนี้กลับไปท่าเดิมครับ เมื่อเรารายงานทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ จะกลับท่านี้นะครับ เรียกอาวุธ อันนี้คือท่า กองเกียรติยศไม่ติดดาบไม่ติดดาบครับจะไม่ติดดาบจะไปจากนี้ครับไปจาก คำว่าเรียบ อาวุธกระชูครับ แค่นี้นะครับ ประมาณนี้คัดไปก่อนครับ